รื่องของการปะทะกันระหว่างลูกสะใภ้ดารารุ่นใหญ่
อ๋อ
ก็ทราบดีฮะคุณดวงดาวจารุจินดาก็ลูกสะใภ้ท่านนะครับไปมีเรื่องกับสาวสองคือโมนา เขาบอกเป็นปมหึงหวงหนุ่มบาร์โฮส แล้วก็มีการแบบเถียงกันนะรู้ไหมกูเป็นใครเป็นใครอะไรแบบนี้นะฮะก็มีการด่ากลับว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบแหมทำตัวเป็นภาษาเอาภาษาดีๆหน่อยนะหญิงบริการ ด่ากันไปแบบนี้นะครับฝั่งคู่กรณีสาวสองก็บอกจะไม่ยอมนะ
ค่ะ
เดี๋ยววันจันทร์นี่แหละจะไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อ
มึงรู้ไหมกูเป็นใคร
ย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่องนะฮะ
ไปลงกันเลยไปด้วยกันฟังกูหน่อยกูไม่ได้เป็นเพื่อนมึง กูไม่เคยเป็นเพื่อนมึง เอามึงรู้ไหมกูเป็นใคร ไปลงพักเลยไปด้วยกันไปลงพักมึงก็จำหน้ากูไว้นะ คุย เอาไม่ต้องไปค่ะ มึงฟังก่อนไม่ใช่มึงฟัง หยุดมันก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นใครหรอกเขาก็ไม่รู้แล้วมันก็พูดว่ามันไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงชื่ออะไรอีกระเทยอีกระเทย เดี๋ยว
พี่ว่ากลับดีกว่า
หยุด
ไม่ต้องไป
พี่ ไม่กูรำคาญ
ดูหน้าดูน้องมึงหน้าดูหน้าดูสะโพกของมึงอีเมียอีหมา
โอ้ยกระเทย
โอ้ อีกูทำอะไรอีกูตอบมา
พี่เขาถ่ายคลิปนะฟังกูหน่อย
นี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นที่แบบโอ้ขี้ปากชาวบ้านอะเอางี้ดีกว่านะฮะวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะเป็นคลิปที่กำลังประเด็นร้อนหญิงออนครับดวงพรชัยยารุ่งยศ ทุกท่านก็ทราบดีเป็นภรรยาของคุณตั้มวิชยาจารุจินดาลูกชายคุณดวงดาวจารุจินดานะครับปะทะกับสาวสองคือโมนาณสถานบันเทิงย่านเอกมัยในพื้นที่สน.ทองหล่อ แรงแค่ไหนก็ถึงขั้นปารองเท้าใส่กันนะครับมีการปล่อยคลิปนาทีที่สองฝ่ายเปิดศึกกันด้วยคือตอนนั้นเราเห็นภาพหญิงออนคือเดือดจัดจริงๆตะโกนถามอีกฝ่ายมึงรู้ไหมกูเป็นใครอะไรแบบนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไป หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับทั้งสองฝ่ายยังไม่หยุดฮะ ยังตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่าวันที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยก็นับย้อนไป2วันที่ละวันที่3 กรกฎาคม เริ่มจากฝั่งสาวสองโมนาก่อน โพสต์คลิปเหตุการณ์แล้วเขียนข้อความว่าเจอชะนีคลองถมบูลลี่ว่ากระเทย5555สภาพอย่างหล่อนไม่น่าจะบูลลี่เรื่องเพศได้นะไม่มีอะไรจะสู้เลยเอาเรื่องเพศมาสู้งี้ ฟันนี่หมายถึงว่า ฟันจริงๆนะครับยังแพงกว่าชีวิตของหล่อนอายุเกือบจะ40แล้วสมองเหมือนเด็กอมนิ้วมากโอ้โหแล้วก็ด่าแรงอีกหลายข้อความนะครับ สรุปแล้วพี่เป็นใครพอมีใครรู้บ้างไหมครับว่าเขาเป็นใครนะแล้วทำไมตาเธอเนี่ยแปลกๆเลยเจอตุ๊บไปที่หน้าหนึ่งทีสะใจนี่คือ เป็นโพสต์จากทางฝั่งโมนาฮะ
อืม
สาวสองนะ
ค่ะ ฟังความต้องฟังสองด้านคุณผู้ชมแต่จริงๆเราก็อยากฟังจากปากนะแต่เขายังไม่พูดออกสื่อเขาโพสต์ทางโซเชียลของเขาทีนี้มาดูฝั่งของหญิงออนบ้างค่ะคุณผู้ชม
ครับ
หญิงออนที่เป็นสะใภ้ของคุณดวงดาวเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์ชี้แจงบน
ครับ
Facebook ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าตอนนี้แจ้งความอีกฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยในข้อหาทำร้ายร่างกายและก็หมิ่นประมาทขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงส่วนเรื่องของคลิปหญิงออนชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่า ทางฝั่งโมนาเนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่เขาบอกว่าทางฝั่งโมนาเนี่ยมาทำเพื่อนของคุณออนก่อนและเขาก็ด่าเพื่อนของหญิงออนหญิงออนกับเพื่อนเนี่ยไม่ได้ไปหาเรื่องเขาก่อนพอหญิงออนขอคุยกับเขาดีๆเขาก็ด่าว่าเนี่ยเป็นหญิงบริการแต่จริงๆคำมันแรงกว่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีการโยนรองเท้ามาใส่หญิงออนด้วยและไปโพสต์ลงโซเชียลว่าเหมือนกับว่า หญิงออนกับเพื่อนเนี่ยไปหาเรื่องเขาซึ่งจริงๆเราไม่ได้รู้จักกันเลย ส่วนเรื่องที่เพื่อนหญิงออนพูดว่าอีกระเทยที่เขาหาว่าไปเหยียดเพศเขาเนี่ยนะคะ
ครับ
หญิงออนยอมรับว่าเพื่อนพูดจริงแต่ที่พูดคำว่าอีกระเทยไปก็เพราะอีกฝ่ายมาด่าว่าเขาก่อนใช่ด่าคำแรงก่อนเธอก็ยังยืนยันนะคะก่อนที่เธอจะพูด
ขายบริการ
คำว่ารู้ไหมกูเป็นใครคำนี้ล่ะค่ะก็เป็นเพราะว่าฝั่งโมนาตะโกนใส่ 5-6 รอบบอกว่าไม่รู้หรอกูรู้ใครไม่รู้หรอกูรู้ใครแบบเนี้ยเธอก็เลยพูดบ้างนี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของตอนนี้ที่มีคนแชร์กันไปว่าทำไมแต่เขาแปลกใจว่าทำไมไม่ตัดคลิปในช่วงที่โมนาพูดบ้างพอเธอพูดอีกฝ่ายดันตัดคลิปอันนี้ลงฉ่ำๆเลย
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะเหมือนหนังคนละม้วนเลยเนาะเหตุผลคือมันยังต่างฝ่ายก็ต่างก็อธิบายเรื่องของตัวเอง
ครับ
ทีนี้ทีมข่าวใหญ่ค่ะเลยลองย้อนคลิปก่อนที่หญิงออนจะพูดว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครเอาไปฟังกันว่าคุณโมนา พูดว่าอะไรค่ะ
ครับ
เอามึงรู้ไหมกูเป็นใคร ไปโรงพักเลยไปด้วยกันไปโรงพักมึงก็ทำหน้ากูไว้นะ
ได้ยินเสียงคุณโมนาจริงๆใช่
ตอนต้นนิดหนึ่ง ครับ
พูดก่อนว่ามึงเป็นใครมายุ่งกับกูนะคะและในคลิปเนี่ยเราจะได้ยินเพียงว่าโมนาพูดว่ามึงเป็นใครมายุ่งกับกูมึงเป็นใครมายุ่งกับกูทำให้หญิงออนก็เลยตอบกลับไปไงคะว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครนี่แหละค่ะเลยเป็นที่มาของคำนี้ ทีนี้ส่วนเรื่องของการโยนรองเท้าหญิงออนบอกนะคะว่าในคลิปที่เธอลงเนี่ยฝั่งโน้นคือฝั่งโมนาโยนรองเท้ามาใส่เพื่อนแล้วก็ด่ากับเพื่อนออนแต่ที่เขาโยนมาใส่หัวออนออนไม่ได้ถ่ายหญิงออนปิดท้ายในโพสต์ชี้แจงบอกว่าใครมาคอมเมนต์อะไรระวังด้วยเพราะแคปไว้หมดและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
โอ้มันยังไม่จบคุณผู้ชมครับ ฝั่งโมนานะฮะ โพสต์แฉบอกจริงๆแล้วต้นเรื่องมันมาจากอะไรรู้ไหม มันมาจาก หึงหนุ่มบาร์โฮส หญิงออนหึงหนุ่มบาร์โฮสเคยปะทะกันมาแล้วครั้งหนึ่งที่ผับแถวๆ RCA เมื่อ2 เดือนที่แล้ว โมนาบอกโมนาเคยเป็นแฟนเก่าของหนุ่มคนนี้แหละทำให้มันมีกรณีกันเนี่ยนะหึงหวงมีการปาป๊อปคอร์นใส่โต๊ะด้วยทะเลาะกันครั้งนั้นคู่กรณีอวดอ้างว่าเป็นคนใหญ่คนโตเป็นเพื่อนเจ้าของผับ ทีนี้ประเด็นปารองเท้าโมนาบอกว่าปาต่ำมากจะไปโดนหัวได้ยังไง นะฮะถามกลับไปเลยแล้วทำอะไรมาถึงหัวโน แล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่หญิงออนโพสต์ลงสตอรี่เนี่ยมันก็คนละเรื่องหนังคนละม้วนจริงๆโมนาได้โพสต์ว่าเพื่อนโมนาโดนโฮสต์เกาหลีผีน้อยของฝั่งตรงข้ามขู่ให้ลบโพสต์ออกนะครับขู่ว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยมีตำรวจยศใหญ่ มีผลกระทบต่อโฮสต์ในเกาหลีในไทยด้วยโอ้โหสุดท้ายโมนาเขาก็โพสต์ว่าวันจันทร์เนี่ยจะไปสน.ทองหล่อกับทนายความนะครับก็เดี๋ยวจะนัดพี่ๆนักข่าวไปหน้าช่วงบ่ายให้สัมภาษณ์ทีเดียวพร้อมๆกันขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตอบใครเลยก็ติดแฮชแท็กอะไรกันไป เราสอบถามไปทางสน.ทองหล่อนะครับ เพราะว่าหญิงออนเขาไปแจ้งความมาแล้วเนี่ยก็จะสอบปากคำหญิงออนก่อนนะฮะรวมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆและเดี๋ยวจะมีคู่กรณีคือโมนาเนี่ยก็ต้องเรียกมาสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาด้วยแต่ถ้าหากทางฝั่งโมนาจะแจ้งความก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ทำได้ครับ
โอ้ยเดือด
เป็นไงเดือดไหม <laughs> เดือดจริงๆฮะ
อ่ะเดี๋ยวจริงๆอยากฟังจากปากของทั้งคู่เลยนะเพราะเรื่องนี้มันก็ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์แล้วนะคะคุณผู้ชม
ครับ